คลิปนี้ที่หลายคนพูดถึง กระทงน้องอุ๋งอิ๋งไหลทวนน้ำจริงไหม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะตุ้ยเจ้าเจ้าลงไปเอากระทงอีหลาพูดนะ
พี่ปั๊บใคร
เจ้าลงนางผ่าตัวอีหลาร้อยปุ๊บเจ้าต้องเอากระทงอีหลาพูดดิ
แม่หน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เริ่มอ่าเริ่ม
ไม่ไม่
เขาบอกไปขยาน
เจ้าตกใจอย่างไม่กันใช่
ตุ้ยมาตุ้ยมาตุ้ยไฟแช็กจะบาดนะไฟแช็กไฟแช็ก
นี่เด็กก็จุดนี่นี่เด็กจุดจุดนี้ก็ได้
เรามาหยุดเรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสียงสามเชยโอ้โหเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
นั้น
เด้เด้พอชิตาถ่ายรูปถูกเลย
ตอนลาวาย
ใครต่อถ่ายรูปให้ใครบ้าง
ตุ้ยตุ้ยถ่าย
ตอนบอไลฟ์ไทยตอนลาวาย
ถ่ายคลิป
ถ่าย
เอาจุดเองยกกันพอมาจุดเองเจ้าไทย
นั่งจุดเองนั่งจุดเองกันก็ให้จุดเองยกเทียนขึ้นมาลูกยกเทียนเดียว
เดียว
แล้วจุดธูป
ใจใจหล่นใจหล่นน้ำไหลแรงมากเลย
อ่ะ
ตอนนี้ครับเขาอยู่วัดท่าราชครับบ้าน
เทียนเทียนเทียนเอาตั้งขึ้นอย่าคว่ำลงเอออย่างนั้นอ่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง เที่ยวมาชมหมอลำได้ครับวันนี้งานไหลเรือไฟ
ครับการใช่ไม่ได้ศิลศิลปินจรจัดแห่งปี
เอาวิดีโอเอาวิดีโอหรือรูป
เอางั้นเอางั้นเก้าบาทให้
ดังเกี้ยนดังแหนบดีเลย
ไปเลย
เอาลูกเก่าไปใส่
นี่ของมันเลย
เอาเงินใส่เก้าบาท
มีเงินเก้าบาทป่ะ
ครับรวมกันด้วย
เอาพี่น้องครับอธิษฐานพร้อมกันกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
เขาใช้สิบบาทได้
อุ๋งอิ๋งเป็นตัวแทนร้อยกระทงพี่น้อง
เจ้าเมื่อรูปอ่ะแมนถ่ายรูปใช่ไหมหนู
เมืองนอกเมืองนะ
รูปนะวิดีโออะไร
นั่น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 มันจะควบลงได้ไหม
ดึงรูปนะว่าสิโอเวอร์ซุกรูปนะ
บอกกันไงไปน้ำเปลี่ยนอยู่
ไอ้ตุ้ยแม่ลงไปในน้ำแล้วไทยอุ๋งอิ๋งขึ้นมาไหม
ฟังว่ะ
เออ
เพราะตุ้ยต้องลงไปไทย
ต้องลงไปข้างล่างดิเจ้า
ไอ้ตุ้ยครับโดน
เข้ามาจะเมียคุ้มค้ากับสิ่งบดี
สิ่งบ่ดีหาไหลไปตามน้
ปัดเป่าไปน้ำน้ำเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับรวมถึงพี่น้อง FC เขาน้ำ
ไป
ำไป
ไป
ไปลอยไป
เดี๋ยวมันก็ไป
น้ำมันวน
น้ำมันวน
ดึงไปอีกต้องซักเองเมื่อไหร่
ต้องไปนี่ได้ไหมเอาเอาไม่นี่ไปลูก
เมื่อผักเองนะ
เหยียบผู้การนี่
โทษครับเออมา
ที่หลังมา
อยู่เบาๆอยู่เบา
ค่อยๆเด้อ
ๆยายมันจะเข้าไหมไหมลูก
มีอีกมีอีก
ดันดันไปดันไป
โอ้เวียนหัวนี่แหม
ไปแล้วไปแล้
เออ
ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว
ลอยขึ้น
เอาก็ล้วนทวนน้ำอุ้ย
ลุกไปอีกลุกไปอีก
ดันไปดันไป
บ่ไป
ไป
ขึ้นแหม่
ลวนลอยทวนน้
เออ
น้ำวนบ่อน้ำวนบ่อ
ำไปไป
ขึ้นเทิงคุณ
โอ้ย
ว่าเสด็จน้องให้ลูกสาวไป
เออเอา
ขึ้นเทิง
เอาคือขึ้นเครื่องเอา
กระเทยรวยทอนโอ้รวยทอนวะลอยทวนน้ำเอา
แม่บ่มาไปเพิ่นเพิ่นเลยบ่ไป
เอา
กระทงลอยทวนน้
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
เอาขึ้นเงือกแท้
กระทงขึ้นมาทั้งพี่
ร้อยไปเอาแนวบดีดิ
ำน้ำไหลไปทางนู้นแต่ว่ากระทงทางนี้อุ๊ย
ร้อยเอาแนวบดีแล้วมันก็ไปขอเอาแนว
เอามาสร้างว่า
ตอนนี้ลอยทวนน้ำจริงนะคะ
เงือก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 
อันนี้คือลอยทวนน้ำจริงนะ
เอาเงือกหลาย
เดี๋ยวมันติดไปทั้งพูดเดี๋ยวมันติดอ้อมไปพูดอ้อมไปพูด
พยานหลายนะนี่
เพื่อนเพื่อนสิไหลไปหาองค์นั้นหรือเปล่าเพื่อนสิไหลไปหาองค์นั้นหรือเปล่า
อ๋อลอยตรงองค์ปู่แล้วต้องอลอยตรงองค์ย่า
เอาคือดีเนี่ย
ลอยลอยจากองค์ปูไปหาองค์ยา
โอ้คือดีเนี่ย
ลอยมาหาองค์ยาแล้วครับพี่น้องหันลอยองค์ปู
นี่อีหลาเข้ามา
ลอย
ลอยกระท
หัวองค์ยาแล้วก็สิออกไปมันบ่
ง
เอาคือดีเนี่ย
แล้วไปแล้ว
นี่ในระบาดนี่ น้ำเพิ่นวนข้าวหนึ่งอันเดียว
พูดน้ำก็ลงพูดแล้ว
เพิ่นกำลังไหล เพิ่นวนเพิ่นวน
น้ำลง
ไปแล้ว
เพี้ยนกับว่าไปแห้งนี่พี่น้องไปคอย
ปลาอิหร่า
รักน้อยๆแต่ขอให้รัก
คือไปไปค่อยๆเนาะค่ะเนาะไปค่อยๆเนิบๆไปไปเรื่อยๆ นั่นน่ะมันติดอีกแล้ว ดับดับติดติดอยู่
มา
เฮ้ย ไม่ใช่หน่อยมาเอียงเนาะบัดนี่
สามหมุนใช่เหรอ สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องเบิ่งแล้วมีความคิดเห็นกันว่าจั่งใดแหน่ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ ผมเชื่อว่าแฟนคลับ fc ของอีหล่าน้อยเราที่ติดตามอีหล่าน้อยเราตั้งแต่แรกเนาะครับผมเนาะ น่าจะได้เบิ่งคลิปนี้กันแล้ว น่าจะเห็นคลิปนี้กันผ่านหูผ่านตากันอยู่เนาะครับผมเนาะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่มีคนพูดถึงจนทุกมื้อนี้พี่น้อง ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวอีสานจะย้ำเตือนอยู่เสมอ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หลายคนอาจจะเชื่อแบบนี้เนาะครับผมเนาะ หลายคนถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์พี่น้อง อาจจะเป็นน้ำไหลลงมาแล้วมากระแทกกับแพเนาะครับผมเนาะ ทำให้เกิดน้ำหมุนหรือมากระแทกกับ อ่า สิ่งปลูกสร้างเนาะครับผมเนาะ เฮ็ดให้น้ำหมุน ก็เลยเฮ็ดให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนาะครับผมเนาะ ทุกอย่างมันเป็นไปได้พี่น้อง แล้วแต่มุมมองของแต่ละบุคคลก็แล้วกัน พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคลิปนี้ได้เนาะครับผมเนาะ บ่าวอีสานจะย้ำเตือนอยู่เสมอ การคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทั้งสองบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม